สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ สี่ กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ ปืนพร้อมจะเพิ่มเงินซื้อมาร์ติเนซหวั่นโดนผีปาดหน้านะ โดยทางอาร์เซนอลพร้อมเพิ่มข้อเสนอในการซื้อลีซันโดมาร์ติเนซกองหลังของทางอาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมหลังจากมีโอกาสโดนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแย่งตัวไป โดยปีศาจแดงยื่นข้อเสนอ สามสิบแปด ล้านปอนด์ไปให้กับทางอาแจ็คเพื่อจะขอแลกกองหลังชาวเจนไตซึ่งตามการรายงานจากทางเดลี่เมลได้เผยเงินการันตีของผีแดงมากกว่าที่ทางอาร์เซนอลเสนอให้ โดยกระนั้นสื่ออังกฤษระบุนะว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาปืนใหญ่เพิ่มข้อเสนอขึ้นไปจากเดิมที่มีมูลค่ามากกว่า สามสิบแปด ล้านปอนด์ซึ่งตามการรายงานจากก่อนหน้านี้ยืนยันว่าอาแจ็คยังคงตั้งราคาต่ำเอาไว้อยู่ที่ สี่สิบสาม ล้านปอนด์ในครั้งนี้ ซึ่งกองหลังวัยสิบปีรายนี้เป็นนักเตะที่ถูกแย่งตัวในหน้าปอนนี้ซึ่งทางปืนใหญ่กับทางปีศาจแดงนั้นกำลังแข่งขันการประมูลในราคานี้เพื่อให้อาแจ็คนั้นไฟเขียวเจรจากับทางนักเตะในครั้งนี้ทางด้านของทางมาร์ติเนสไม่ปิดบังความต้องการในการย้ายไปเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งทางสื่อระบุแต่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแนวโน้มดีกว่าเพราะทีมมีเอริกเทนฮากที่พร้อมจะโน้มน้าวนักเตะให้ย้ายไปร่วมงานที่โอลด์แทรฟฟอร์ดทางนี้มาร์ติเนสยังคงรอคอยท่าทีของทางการสโมสรนะว่าจะตอบตกลงข้อเสนอสองทีมดังกล่าวจากทางอังกฤษตอนไหนซึ่งหากผ่านขั้นตอนดังกล่าวไปแล้วแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้จะดำเนินการเจรจาเพื่อตัดสินใจเลือกทีมกันอีกครั้งในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าแมนยูนั้นจะลงดิวเด็ดในครั้งนี้ด้วยไหมนะฮะอันนี้ก็ยังเป็นคำถามอยู่เช่นเคย เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับ ผีปืนติดต่อเอเจนต์ดีบาร่าหลังคุยกับทางงูไม่คืบนะ โดยทางลาริพับลิก้าสื่อดังของอิตาลีรายงานข่าวนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อาร์เซนอลมีการติดต่อหาเอเจนต์ส่วนตัวของเปาโลดิบาล่าหลังการเจรจาร่วมทีมอินเตอร์มิลานยังไม่ลุล่วงในครั้งนี้โดยแข้งทีมชาติอาร์เจนตินน่าจะหมดสัญญากับทางจูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วโดยมีการยืนยันแล้วนะว่าจะย้ายออกไปแบบไม่มีค่าตัวโดยที่ผ่านมามีข่าวอย่างหนักกับทางทีมงูใหญ่โดยรายงานได้เผยนะว่าตัวนักเตะเองได้มีการพูดคุยกับทางฮาเวียร์ชาเนติรองประธานสโมสรมาแล้วอย่างไรก็ตามสื่อดังของอิตาลีรายงานและก็อ้างมาว่าตอนนี้ทั้งปีศาจแดงและก็ปืนใหญ่ที่มองหาการเสริมแนวรุกเพิ่มได้มีการหานะฮะติดต่อหาเอเจนต์ของนักเตะเพื่อจะพูดคุยถึงความเป็นไปได้ในการดึงมาร่วมทีม ในขณะเดียวกันนาโปลีเองเป็นอีกทีมดังของอิตาลีก็เข้ามาร่วมวงแย่งตัวดิบาล่าด้วยเช่นเดียวกันโดยสโมสรก็พร้อมเสนอสัญญา สี่ ปีตามที่นักเตะต้องการพร้อมกับเงินค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์นอกจากนี้ทีมดังต่างแดนอย่างทางแอตเลติโกมาดริดภายใต้การคุมทีมของจิเอโกซิเมโอเน่ที่เป็นคนชาติเดียวกันก็ให้ความสนใจอยู่เช่นเดียวกันในเวลานี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สามแข้งแมนยูตัวเต็งสอดได้เสื้อตัวเก่งของเจโด โดยงานนี้จากการสถานการณ์ล่าสุดในโบรโอลด์แทรฟฟอร์ดมีความเป็นไปได้ไม่ใช่น้อยที่ทางแมนยูจะเสียคริสเตียโน โรนัลโดหัวหอกคนสำคัญในซัมเมอร์นี้ซึ่งทางโรนัลโดนั้นตกเป็นข่าวในการย้ายออกจากทีมผีแดงเพื่อจะสานต่อการลงบู๊ในถ้วยแชมเปี้ยนลีกในช่วงซีซั่นหน้าและก็ถูกโยงกับสองทีมยักษ์ใหญ่อย่างทางเชลซีและก็บาเยิร์นมิวนิก โดยเท่ากับว่าทางแมนยูจะต้องมองหาเสื้อเจ้าของหมายเลขเจ็ดคนใหม่ทันทีทันใดในกรณีที่พวกเขาตัดสินใจเปิดไฟเขียวให้สตาร์เลือดฝอยทองย้ายสโมสรได้แม้จะยังเหลือสัญญากันอีกหนึ่งปีก็ตามโดยต้องย้อนเวลากลับไปเมื่อทางเดือนสิงหาคมสาวกผีแดงไม่นึกไม่ฝันเช่นกันนะว่าเจ้าของนิกเนม ซี อาร์ เซเว่น จะหวนกลับมาระเบิดตาข่ายกับทางโรงละครความฝันอีกครั้งหลังจากที่ทางนารุอมโอเรกนัสชากุนซือชาวนอร์เวย์คว้าสตาร์วัย สามสิบเจ็ด ปีรายนี้มาจากทางจูเวนตุสได้สำเร็จและแน่นอนว่าดาวเตะร่างบึกเนี่ยไม่ทำให้แฟนบอลเรดเดวิลผิดหวังเนื่องจากเขาสอยตาข่ายได้มากถึง ยี่สิบสี่ ประตูในทุกรายการซึ่งยืนยันถึงคุณภาพในการล่าตาข่ายของเขาได้เป็นอย่างดีว่ายังไม่ตกหล่นเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ในเมื่อเพื่อนร่วมทีมหลายรายต่างโชว์ผลงานกันได้ไม่เอาอ่าวจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นช่วยตีตั๋วเล่นถ้วยหูใบใหญ่ในช่วงซีซั่นหน้าโรนัลโดจึงต้องการจะบอกลาผีแดงเนื่องจากเขาไม่ต้องการจะมีเอี่ยวในถ้วยยูโรปาลีก เอาเป็นว่าหากสุดท้ายแล้วโรนัลโดนั้นได้ย้ายออกจากทางแมนยูจริงนี่คือสามขุนพลอสูรแดงที่มีแววจะได้ครอบครองเสื้อหมายเลขเจ็ดเป็นคนถัดไปของสโมสรมากที่สุดแล้วโดยกันนี้เริ่มที่หนึ่งกันก่อนกันละกันมาคัสแรดฟอร์ดปัจจุบันแรดฟอร์ดสวมเสื้อหมายเลขสิบซึ่งเขาเนี่ยได้รับตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด เพียงไม่นานหลังจากที่ชลาตันอิบราฮิโมวิชย้ายออกไปแม้ตอนที่ผ่านมาดาวยิงอังกฤษนี้จะโชว์ฟอร์มได้ดีสมัยที่สโมสรมีโชเซ่ มูรินโญ่เป็นกุนซือแต่ซีซั่นหลังสุดนั้นสตาร์ผิวสีกระทุ้งได้แค่ห้าประตูเท่านั้นจากทุกรายการถึงอย่างนั้นก็ตามก็ว่ากันว่าแบรดฟอร์ดยังมีอนาคตกับทางสโมสรโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางเอริกเทนฮากกุนซือคนใหม่ต้องการจะเห็นฝีเท้าของดาวยิงวัยสิบปีรายนี้อย่างที่เขาถนัดซะก่อนและที่สำคัญหากแมนยูมอบเสื้อหมายเลขเจ็ดให้เขาได้สวมใส่สืบแทนโรนัลโดบางทีมันอาจจะเป็นการสร้างแรงจูงใจที่สามารถช่วยให้แบรดฟอร์ดเรียกความเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาก็เป็นได้หลังจากเขาออกทะเลไปไกลชนิดกู่ไม่กลับจนมีอันดับต้องหลุดโผทีมสิงโตคำรามเมื่อซีซั่นก่อนไปถึงสองรอบเลยนะ ถึงขนาดนี้ทางแบรดฟอร์ดก็กลับมารายงานตัวซ้อมกับทางผีแดงได้แล้วเนื่องจากเขาไม่ใช่นักเตะที่ผ่านการรับใช้ชาติในช่วงต้นเดือนซึ่งได้รับการอนุมัติให้กลับมาเข้าแคมป์ล่าตาข่ายตามระเบียบนะขณะเดียวกันแรดฟอร์ดเองก็เอ่ยถึงการได้ร่วมงานกับเจ้านายคนใหม่ว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและก็น่าสนุกไปกับไอเดียใหม่ๆจึงเป็นเรื่องที่น่าลุ้นไม่ใช่น้อยว่าจะมีโอกาสอาสร้างหรือว่ารับบทบาททายาทหมายเลขเจ็ดของสโมสรได้หรือไม่ในครั้งนี้ จะมาคนที่สองก็จะเป็นเจดอนซานโช โดยงานนี้ซานโชนั้นได้รับการคาดหมายว่าจะได้สวมเสื้อหมายเลขเจ็ดตอนที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นทุ่มเงินก้อนโตเดินเข้ามาสู่เมืองผู้ดีจากทางทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่เอาเข้าตามจริงนะสถานการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่หลายคนคิดประการแรกเลยเอสันคาวานี่หัวหอกอุรุกวัยซึ่งถือครองเสื้อหมายเลขเจ็ดปฏิเสธที่จะยกให้กับสมาชิกคนใหม่ และถัดมานั้นหลังจากที่ทางผีแดงคว้าตัวโรนัลโดคัมแบ็กอีกครั้งซานโชก็รับประทานแห้วเนื่องจากทางหัวหอกละตินเนี่ยยอมมอบเสื้อตัวเดิมให้กับสตาร์โปรตุเกสนำไปสวมอีกคนนะ ขณะเดียวกันทางซานโชเองก็ระเบิดฟอร์มกับทางแมนยูไม่สำเร็จซะด้วยเนื่องจากเขาคลำเป้าในเกมพรีเมียร์ลีกซีซั่นที่ผ่านมาได้เพียงแค่สามเม็ดเท่านั้นอย่างไรก็ตามโรนัลโดเองย้ายออกจากทางโอลด์แทรฟฟอร์ดจริงตามที่ข่าวลือที่ว่ามานั้นซานโชก็น่าจะเป็นดาวเตะอีกหนึ่งรายที่มีโอกาสแม้ว่าจะสมหวังไม่มากมายเท่ากับนักเตะที่เติบโตกับสโมสรอย่างทางแรชฟอร์ดก็ตามที และสุดท้ายนะผมก็จะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดส ฐานะนักเตะหมายเลขสิบแปดของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นว่ากันว่าสตาร์โปรตุเกสนั้นหวังเปลี่ยนไปสวมเสื้อตัวโปรดหมายเลขแปดแทนควรมาต้าที่ย้ายออกทางเชียเตอร์ออฟเดมไปแล้วอย่างไรก็ตามหากเสื้อหมายเลขเจ็ดว่างลงโดยปราศจากผู้ปกครองเฟอร์นันเดสก็น่าจะยินดีเปลี่ยนมาสวมเสื้อตัวเก่งของสโมสรที่ทางโรนัลโดสตาร์ร่วมชาติทิ้งเอาไว้ทีนี้เพราะหากผีแดงปราศจากหัวหอกจอมเก๋าก็เท่ากับว่าเฟอร์นันเดสจะขยับขึ้นมาเป็นผู้นำทีมคนใหม่ทันทีโดยที่ไม่จำเป็นต้องได้รับปลอกแขนมาสวมเหมือนกับทางตอนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ทำหน้าที่และก็โดนวิจารณ์ยับนะว่าไม่ได้มีคุณสมบัติที่เหมาะสมฉะนั้นแล้วเสื้อหมายเลขเจ็ดจึงสมควรตกเป็นของเฟอร์นันเดสเนื่องจากเขาเปรียบเสมือนจอมทัพของทีมที่คอยบัญชาการเกมในแดนกลางให้กับทางแมนยูอย่างขมักเขม้นนอกจากนั้นจะสร้างผลงานกับทางสโมสรได้อย่างน่าประทับใจแล้วอดีตมิดฟิลด์ทีมสปอร์ติ้งลิสบอนยังแสดงความเป็นมืออาชีพให้เห็นตั้งแต่ย้ายมาหากินในลีกเมืองผู้ดีกันอีกด้วยทั้งนี้ทั้งมวลจึงน่าจะไม่มีใครกล้าโต้แย้งได้ว่าเฟอร์นันเดสเหมาะที่จะเป็นทายาทสารงานต่อจากทางโรนัลโดมากที่สุดในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผีไม่ตื่นเต้นแม้บาร์เซโลนาไม่ขายแฟรงกี้ก็ตามที โดยงานที่ทางเดลี่เทเลกราฟนะฮะสื่อชื่อดังของอังกฤษรายงานข่าวนะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยหลังจากที่ทางโจนลาบอกต้าประธานสโมสรบาร์เซโลนาบอกว่าไม่อยากจะขายแฟรงกี้เดยองโดยมิดฟิลด์วัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ตกเป็นข่าวกับทางปีศาจแดงมาอย่างยาวนานและก็เป็นเป้าหมายในการเสริมทีมของทางเอริกเชนฮากที่เคยร่วมงานกันมาก่อนสมัยอยู่ที่อาแจ็คโดยที่ผ่านมาทางแมนยูเดินหน้าอย่างหนักในการเจรจาเพื่อที่จะดึงตัวมาร่วมทีมให้จงได้โดยมีการรายงานออกมานะว่ามีการยื่นข้อเสนอล่าสุดอยู่ที่ หกสิบแปด ล้านปอนด์โดยจ่ายก้อนแรกอยู่ที่ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ส่วนที่เหลืออยู่ที่กับผลงานทางลาบอกต้าออกมาบอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ต้องการที่จะปล่อยแข้งทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ออกจากทีมแต่ก็ออกมายอมรับนะว่าสโมสรมีปัญหาเรื่องเงินอยู่ซึ่งสื่อแดนผู้ดีก็ รายงานข่าวนะว่าทางแมนยูนั้นยังคงผ่อนคลายกับการไล่ล่าเดยองโดยยังอยู่ในตำแหน่งที่พูดคุยกันอย่างมีประสิทธิภาพและก็ต่อเนื่องกับทางบาร์เซโลนาและก็ยังเชื่อนะว่าจะได้ตัวมาร่วมทีมในท้ายที่สุดซึ่งเดยองเองก็ลงเล่นกับทางบาร์เซโลนาไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เกมทำไปทั้งสิ้น สิบสอง ประตูกับอีก สิบเจ็ด แอสซิสต์ท่ามกลางเสียงวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นมาโดยตลอดในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ